I think what we're seeing is that
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV มีการพูดถึงการเมืองในต่างประเทศบ่อยนะครับในช่วงนี้มีความพยายามที่จะเปรียบเทียบการเมืองไทยกับการเมืองของบังกลาเทศ แล้วก็เตือนว่าอย่ามีการเลือกตั้ง เพราะว่าการเลือกตั้งนั้นถ้า จัดในช่วงที่มีความขัดแย้งในประเทศ ก็จะหาทางออกได้ยากก็จะมีความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะครับในบังกลาเทศก็มีการไปเผาเขตเลือกตั้งมากกว่า 30 กว่าเขตนะครับแต่ในที่สุดแล้วในการเลือกตั้งของบังกลาเทศนั้นก็ จบลงนะครับด้วยการที่ พรรคนะฮะ อาวามิลีกนั้นชนะนะครับแล้วก็นายกรัฐมนตรีคนต่อไปก็จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันนะฮะนั่นก็คือเชค ฮาซีนานะครับการเลือกตั้งนั้นเป็นทางออกอยู่ดีฮะเพราะว่ามันไม่มีทางอื่นที่จะเลือกผู้นำประเทศที่ดีกว่าในปัจจุบันนะฮะในช่วงของประวัติศาสตร์ที่มันเป็น เหมือนกับว่า consensus ของโลกเนี่ยนะฮะว่าวิธีการเลือกผู้นำประเทศที่ดีที่สุดคือการเลือกตั้งเนี่ยนะครับมันไม่มีเหตุผลที่จะต้องมานั่งเสียเวลาหาวิธีอื่นชั่วคราวและหยุดเลือกตั้งไว้เพียงแค่ชั่วคราวนะครับเพราะว่าการกระทำอย่างนั้นนอกเหนือไปจากที่คุณจะได้ผู้นำที่ด้อยคุณภาพกว่าคุณจะได้คนที่ไม่สามารถ ตอบสนองความต้องการของประชาชนได้เสร็จแล้วคุณก็จะถูกประเทศอื่นเขารุมประนามอยู่ดี นะเพราะฉะนั้นบทเรียนของบังกลาเทศเนี่ยไม่ใช่ว่าจัดการเลือกตั้งบนความขัดแย้งแล้วเกิดความรุนแรงไม่ใช่ บทเรียนของบังกลาเทศก็คือว่าต่อให้ฝ่ายค้านนั้นพร้อมที่จะใช้มาตรการที่เลวร้ายขนาดไหน คนที่จัดการเลือกตั้งก็ต้องจัด คนที่ชนะการเลือกตั้งก็ชนะใครจะคว่ำบาตรก็เชิญเลือกที่จะคว่ำบาตรเพราะกลัวแพ้ก็เชิญนั่นคือทางออกมันไม่มีทางอื่นนะ คราวนี้ในประเทศที่ไม่ได้ใช้แนวทางนี้ยกตัวอย่างแบบ กลางๆเนี่ยคุณต้องไปดูประเทศในตะวันออกกลาง นะครับหรือในแอฟริกาแต่ถ้ายกตัวอย่างแบบสุดโต่งแบบที่แย่ที่สุดก็คงจะเป็นเกาหลีเหนือ เกาหลีเหนือในที่สุดแล้วเนี่ยเป็นประเทศที่ปกครองโดย กลุ่มคนเพียงไม่กี่คนนะฮะแล้วก็มีบทความที่เขียนเยอะนะฮะเกี่ยวกับเกาหลีเหนือซึ่งวันนี้ผมก็แนะนำมีทั้งที่ลงไปในประชาไทยนะครับเป็นรูปภาพซีรีส์แล้วก็มีบทความที่เขียนถึง การที่ Times นั้น ยกภาพนะฮะยกช่างภาพ AP นะฮะในเกาหลีเหนือเนี่ยนะฮะที่ไปถ่ายภาพมาเนี่ย ให้ว่าเป็น คนที่ถ่ายภาพมาที่โดดเด่นนะครับและเป็นภาพเดียวกันกับตอนนั้นที่ผมได้เข้าไปเที่ยวเกาหลีเหนือ ซึ่งผมเข้าไปเที่ยวเกาหลีเหนือ แต่ผมไม่ได้บอกบริษัทเที่ยวว่าผมเป็นผู้สื่อข่าวนะเพราะผมต้องการไปเที่ยวจริงๆ ไม่ได้เข้าไปรายงานข่าว ก็เป็นภาพเดียวที่ผมได้มาเหมือนกันคือ ประชาไทก็มีบทความนี้ซึ่งแปลมานะฮะที่เขียนเกี่ยวกับไทม์ที่ยกย่องช่างภาพที่ไปถ่ายภาพมาจากเกาหลีเหนือ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเวลาตอนแรกเนี่ยคุณมีความชอบธรรมในการที่จะ สร้างสังคม แบบอนุรักษ์สิ่งเดิมๆที่มีไว้ แต่ว่าสร้างไปสร้างมาคุณอนุรักษ์ในแบบที่คุณปิดกั้นจากโลกภายนอก และการแช่แข็งที่เกิดขึ้น ตอนแรกที่คุณคิดว่าจะแช่แข็งปี 2 ปี กลายเป็น 5 ปี กลายเป็น 10 ปี กลายเป็น 50 ปีแบบที่เกาหลีเหนือทำเนี่ย ในที่สุดมันปิดโอกาสในการพัฒนา ประเทศ นะฮะจริงแล้วมีหลายประเทศนะครับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ ทำในสิ่งที่เกาหลีเหนือทำนี่แหละ แต่ทำไปสักพักแล้วทำไม่ได้แล้วเลิกทำ แล้วเขาเลือกหนทางที่ปฏิรูปประเทศให้มีการเลือกตั้ง ยอมรับการลงทุนจากต่างชาติ นะคนไหนมีเวลาแวะเข้าไปดูภาพในลิงก์นี้ จะได้เข้าใจว่าเราคุณแช่แข็งประเทศนานๆแล้วปิดประเทศนานๆแล้วเลือกหนทางที่ไม่เป็นประชาธิปไตย ไม่เป็นระบบ การเมืองประชาธิปไตย ไม่เป็นระบบเศรษฐกิจ ตลาดเสรีทุนนิยมนั้น คุณกำลังปิดประเทศ แล้วก็สร้างความเป็นเผด็จการทางสังคมที่น่ากลัวขนาดไหน The Daily Beast นะครับ ก็มีเรื่องที่เขาเขียนเกี่ยวกับคิมจองอุนด้วย ว่าเวลาคุณแช่แข็งประเทศนานๆแล้วคุณมีผู้นำเผด็จการ แล้วก็สืบทอดอำนาจด้วยการให้ตำแหน่งกับคนในตระกูลของตนเอง ผ่านสายเลือดโดยการที่ไม่คำนึงถึง สิ่งที่ประชาชนนั้นต้องการเนี่ย ความพยายามที่จะปฏิรูปประเทศโดยการที่หวังว่าผู้นำคนใหม่จะมีหลักการที่เหนือผู้นำคนเก่า แล้วอยู่ดีๆเนี่ยจะแปลงร่างเป็น เผด็จการที่พร้อมปฏิรูปหรือ reformist dictator เนี่ย มันเป็นเพียงความเชื่อแบบลมๆแล้งๆ เป็นเพียง myth นะฮะ myth of a reformist dictator แล้วบทความนี้สามารถ นำมาประยุกต์เขียน กับผู้นำในประเทศอื่นๆ ได้อีกหลายคน นะฮะในกรณีของเกาหลีเหนือนะมันมีความเชื่อว่าพอถึงยุคของคิมจองอึนพอเป็นคนรุ่นใหม่ นะศึกษามาจากต่างประเทศ จะมีแนวคิดที่จะปฏิรูปประเทศ ปฏิรูปตนเอง แบบที่คิมจองอิลไม่ได้ทำ นะความเชื่ออย่างนี้มันเกิดขึ้น ใน ตะวันออกกลางแล้วก็ในแอฟริกาตอนเหนือหลายรอบ มันมีช่วงหนึ่งที่คนนั้นเชื่อว่ากาดาฟีจะปฏิรูปตนเอง มีช่วงหนึ่งที่คนเชื่อว่าเบนอาลีจะปฏิรูปตนเอง นะฮะมีช่วงหนึ่งที่เขาเชื่อกันว่าอียิปต์เนี่ยกองทัพอียิปต์เนี่ยจะปฏิรูปตนเองแล้วไม่ทำเหมือนฮอสนีมูบารัก แต่ทุกวันนี้พอกองทัพอียิปต์ยึดอำนาจ พลเอกฟาตาห์อัลซีซีก็วางแผนที่จะลงตำแหน่งชิงตำแหน่งประธานาธิบดี เพราะฉะนั้นคนที่เป็นผู้ที่ปกครองในแบบที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งและไม่ต้องได้รับการตรวจสอบจากผู้ที่เลือกเขาเข้าไปเพราะว่าไม่ได้มีการเลือกเขาเข้าไปเนี่ย จะให้เขาปฏิรูปตนเอง ด้วยความเป็นธรรมที่เขามี ด้วยคุณธรรมที่เขามีด้วยความดีงามที่เขามีที่ไม่ได้รับการตรวจสอบและไม่ได้รับการคัดเลือกจากประชาชนเนี่ยปฏิรูปตนเองจากความเป็นเผด็จการด้วยสำนึกอย่างท่องแท้ที่มาจากภายในอย่างเดียว ไอ้อย่างเงี้ยมันเป็นความเชื่อที่ยังไงยังไงเป็นความเชื่อแบบลมๆแล้งๆมันไม่เกิดขึ้น นะครับการปฏิรูปมันเกิดขึ้นได้ถ้ามีการกดดัน นะฮะแต่ว่าถ้าไม่มีการกดดันคนที่เป็นเผด็จการปฏิรูปตนเองนั้นเป็นไปไม่ได้ต่อให้เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยขนาดไหนนะครับบทเรียนในแอฟริกาในตะวันออกกลาง และในกรณีของเกาหลีเหนือก็พิสูจน์ให้เห็นเพราะฉะนั้นอ่าน Daily Beast นะครับบทความนี้ แนะนำโดยเฉพาะยิ่งสำหรับคนที่เชื่อไปกับม็อบกปปส.หมดแล้ว สิ่งหนึ่งที่คนไทยอาจจะลืมนะครับ และมีภาพนี้เห็นนิดนึง อาจจะลืมเคารพกติกาคือสิ่งที่คนไทยเคารพวันนั้นผมไปดูใน เว็บ ใช้ Facebook ช่วงนี้ก็ใช้ Facebook เยอะส่งกันไปส่งกันมาเยอะนะฮะอันนี้ ยืมมานิดนึงชอบ ส่งสิ่งที่คนไทยมัก จะลืมที่จะเคารพเนี่ยนะฮะก็คือกติกา พูดง่ายๆคือกติกาเลือกตั้งเนี่ยแหละฮะกติกาเลือกตั้งเนี่ยแหละกติกาธรรมดาหลักสากลเนี่ยแหละ แต่สิ่งที่คนไทยเคารพแบบที่ ไม่ลืมเนี่ยนะปลูกฝังกันอย่างมาเต็มที่เนี่ย เคารพรุ่นพี่ ซึ่งก็ควรจะเคารพ เคารพผี อันนี้ก็ไม่รู้ว่าควรที่จะเคารพหรือเปล่าเคารพคนมีสีอันนี้เป็นวัฒนธรรมของเรา เคารพชะตากรรมซึ่งก็ เคารพมากเกินไปก็ไม่ดีนะฮะต้องมีความเป็นกลางในส่วนนั้นบ้าง อย่าไปเชื่อหมดเคารพผู้ใหญ่ก็ควรจะเคารพเคารพเจ้าด้วยเพราะวัฒนธรรมประเพณีสังคมไทย เคารพฤกษ์งามยามดีต่างๆพูดง่ายๆคือสิ่งที่ชี้ให้เห็นจาก กราฟิกชิ้นนี้ก็คือว่า ข้างซ้ายเนี่ย คนไทยพร้อมที่จะเคารพเหลือเกินมันปลูกฝังกันมาอย่างลึกซึ้งแต่ว่าไอ้เรื่องพื้นฐานเรื่องกติกาเนี่ย อันนี้ดันยากกว่า นะฮะอันนี้เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างเลยปัญหาที่คนไทยนั้นสร้างขึ้นมากันเอง พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมานะครับ Good Cool Gone Bad นะฮะสักครู่ครับ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลสุขภาพให้ดี ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่
How
Yeah.
I think what we're
เราจะอยู่อย่างไร ในเมื่อแหล่งพลังงานกำลังจะหมดโลก
อยู่ได้ค่ะ เรายังมีโซลาร์เซลล์พลังงานน้ำ พลังงานลมมาค่ะ
โอ้ย เพราะว่าที่ของผมอ่ะมีแหล่งก๊าซธรรมชาติ คุณว่ามีไหม
ไม่ว่าจะเป็นพลังงานทดแทน หรือค้นหาแหล่งพลังงานใหม่ ต้องทำเลย ถ้าวันนี้ยังใช้กันแบบนี้นะ ไม่เหลือถึงลูกหลานคุณแน่
สัปดาห์นี้ปลื้ม Explore จะมาที่วัดคลองชวดลากข้าวครับ กินแล้วต้องอิ่มเนื้อตุ๋น50 บาท เส้นไวๆใส่เนื้อตุ๋นโอ้ท่านผู้ชมวันนี้อร่อยแน่
รอยไทย ใครทำก็อร่อย
บริษัท SC Asset Corporation จำกัด มหาชน เชื่อและลงมือทำ ชีวิตของเราใช้ซะ ช้าง and FC บาร์เซโลนา
เข้าใจว่ามีหนังสือเล่มใหม่ของอาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์นะครับตั้งชื่อว่า Good Coup Gone Bad นะครับให้ดูหน้าตาของปกของหนังสือเล่มนี้นะครับว่าเป็นอย่างไรไม่รู้ว่าวางขายแล้วหรือยังนะครับน่าลอง หยิบมาอ่านดูนะฮะ Good Coup Gone Bad นะครับให้ดูภาพนิดหนึ่งว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนั่นเป็นภาพของรถถังนะฮะ Good Coup Gone Bad ซึ่ง มันก็ยังอยู่บนพื้นฐานความเชื่อเวลาคนพูดอย่างนี้ว่าการทำรัฐประหารจริงแล้วเนี่ยถ้าทำสำเร็จเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่ดีงามเกิดขึ้นได้แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทำไปแล้วมัน จากดีมันกลายเป็นเลวนะครับแต่สิ่งที่ พิสูจน์มาแล้วในเมืองไทย คือโมเดลการทำรัฐประหารนั้นส่วนใหญ่แทบจะทุกครั้งอาจจะยกเว้นเฉพาะบางครั้งจริงๆเนี่ย ไม่ได้นำไปสู่ วิธีการปกครองที่ดีกว่าไม่ได้นำไปสู่การกระจายอำนาจ ที่ดีกว่าไม่ได้นำไปสู่การพัฒนาทางสังคมและเศรษฐกิจที่ดีกว่า นะครับนั้นเล่มนี้ถ้าคนไหนมีโอกาสก็ลองอุดหนุนอาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์นะครับ Good Coup Gone Bad นะฮะ พูดถึงเรื่องของสถานการณ์การเมืองตอนนี้นะครับถ้าดูการชุมนุมของม็อบเขาก็เลือกที่จะสลายเวทีราชดำเนินแล้วก็ไปตั้งเวทีอื่นๆนะครับในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ พูดตามตรงอยู่เวทีที่เดียวที่เดิมเนี่ยดีกว่า มันสะดวกกว่าสำหรับประชาชนคนอื่นที่เขาจะวางแผนในการใช้ชีวิตประจำวัน อย่างทุกวันนี้เนี่ยถ้าผมจะต้องไปแถวราชดำเนินเนี่ยผมก็ไม่ไปแต่อย่างน้อยผมสามารถ ไปกินข้าวไปทำงาน ไปเที่ยวกับเพื่อน ได้ในพื้นที่ต่างๆพื้นที่อื่นๆในกรุงเทพมหานครมันรถไม่ติดแล้วก็ยังไปได้ก็ยังปลอดภัยก็ยังสะดวก อันการที่ม็อบเขาสลายตรงราชดำเนินแล้วหาจุดใหม่แล้วหลายๆจุดด้วยนะไม่ใช่แค่จุดเดียวเนี่ยอันนี้มันวุ่นวายสำหรับประชาชนทั่วไป ที่คุณสุเทพขึ้นเวทีแล้วบอกว่าม็อบกปปส.ปิดชัตดาวน์กรุงเทพ แต่กระทบเฉพาะรัฐบาลเนี่ย มันเป็นคำโกหกที่เอาไว้เป็นกลลวงให้กับฝ่ายที่เชื่อว่านี่เป็นม็อบที่สนใจว่าประชาชนเขารู้สึกอย่างไร พูดตามตรงฮะคุณชัตดาวน์กรุงเทพวันจันทร์เนี่ย คนที่เดือดร้อน ยิ่งกว่ารัฐบาลเนี่ยก็คือประชาชน ที่เขาทำมาหากิน นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าข้ออ้างนี้ใช้ไม่ได้คุณชัตดาวน์กรุงเทพคุณต้องการทำให้ประชาชนเดือดร้อน เพื่อเขาจะได้กลัว แล้วเขาจะได้เรียก ให้ทหารออกมา นั่นน่ะแหละแล้วมันยิ่งจะเพิ่มโอกาสที่ทหารจะออกมามันจะเพิ่มโอกาสที่คนนั้นจะยอมรับว่ารัฐประหารนั้นดีกว่า โดยเงื่อนไขที่ว่ารัฐประหารต้องจัดการกับม็อบสุเทพด้วยอะไรทำนองนี้นะฮะ มาดูโขดของพลเอกประยุทธ์ดีกว่าพลเอกประยุทธ์ได้เคยพูดไว้ดีในช่วงนี้พลเอกประยุทธ์ เป็นคีย์แมนนะฮะ ของทั้งหมด ว่าจะมีการปิดเกมในแบบที่ทหารเข้ามาช่วยม็อบหรือไม่ พลเอกประยุทธ์เคยพูดไว้เกี่ยวกับเรื่องของบทบาทของกองทัพในการสลายแดงเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะว่าทำไม่ได้ เพราะว่าทางกองทัพบกก็พยายามทำหน้าที่ของเราเต็มที่อยู่แล้วอย่ามองว่าเราไปอยู่ข้างใครเราอยู่ในหลักการเหตุผลประเทศชาติประชาชนทุกสี ทุกพวกทุกเหล่าสิ่งที่ต้องแก้ อย่าไปพูดความขัดแย้งว่าต้องเลือกตั้งหรือไม่แต่ทำอย่างไรเพื่อลดความขัดแย้งของประชาชนทุกระดับให้ได้ วันนี้ สิ่งที่ห่วงคือด้านความมั่นคง พูดได้เต็มที่นี่คือสิ่งที่น่าเป็นห่วง คือในวันนี้ประชาชนในทุกพื้นที่ทุกจังหวัดมีการปลุกระดมจนจะฆ่ากันอยู่แล้ว ถ้าฆ่ากันขึ้นมาจะทำอย่างไรไม่ว่าจะสีแดงสีเหลืองหรือสีอะไรต้องไปตั้งโต๊ะคุยกันทุกตำบลทุกหมู่บ้าน ถ้ายังปล่อยให้ทุกคนพูดกันอย่างนี้ไม่มีทางแก้ไขปัญหาอะไรได้แล้วจะมากดดันให้ กดดันข้างบนจนถึงผู้บริหารขึ้นมาเรื่อยสรุปว่าวันนี้ต้องแก้ปัญหาจากระดับล่างขึ้นมา แต่ใครจะทำผมไม่รู้ มันน่าสนใจเพราะว่าพลเอกประยุทธ์บอกว่าต้องแก้ปัญหาจากระดับข้างล่าง แต่ว่าวิกฤตในรอบนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจากระดับข้างล่างฮะคุณย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ในปี 2549 บุคคลที่อยู่เบื้องหลังการทำรัฐประหาร บุคคลที่อยู่เบื้องหลังกระบวนการตุลาการภิวัตน์ตั้งแต่ 49 มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะฮะบุคคลที่อยู่เบื้องหลังองค์กรอิสระตัวองค์กรอิสระเองตัวผู้ร่างรัฐธรรมนูญเองตัวศาลเอง ตัวผู้ที่ทำการปฏิวัติเองเนี่ย โทษทีฮะ ผมเห็นด้วยกับสิ่งที่พลเอกประยุทธ์พูดหลายหลายครั้งในช่วงนี้แต่สิ่งหนึ่งที่ต่างตรงเนื้อหาก็คือว่า ปัญหาในรอบนี้วิกฤตในรอบนี้ มันไม่ได้เกิดขึ้นมาจากข้างล่างฮะ มันเกิดขึ้นมาจากข้างบน มันเกิดขึ้นมาจากข้างบน แล้วมันทำให้ข้างล่าง นั้นแตกแยก มันไม่ใช่ข้างล่างเขาแตกแยกก่อน ข้างล่างเขาก็ไปเลือกตั้งเขาก็ไปเลือกตั้งเขาก็ไปเลือกตั้งเสร็จแล้วตูมรัฐประหาร ตูมตุลาการพิวัตรบิดเบือนกลไกบิดเบือนกฎเกณฑ์ ถึงเวลาข้างล่างเขาถึงจะรบกันไงฮะ แต่ข้างบนทำไม่ใช่ข้างล่างนะครับอันนี้ผมคิดว่าต้องชัดแก้จากข้างล่างใช่ แต่ตัวปัญหาที่ก่อการตั้งแต่แรกเนี่ยไม่ใช่จากข้างล่างอันนี้ผมคิดว่าต้องเคลียร์ ให้ชัดพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาต่อครับ
ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า
หากคุณเป็นคนที่รักและชื่นชอบการปรุงอาหารไทยเพื่อสุขภาพ โอกาสของคุณมาถึงแล้วอำพลฟู้ดร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ขอเชิญนักเรียนนักศึกษา และประชาชนทั่วไป ร่วมเข้าประกวดการแข่งขันเกษตรมาสเตอร์เชฟชิงถ้วยพระราชทานพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาพร้อมเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า 100,000 บาท สมัครพร้อมรับข้อมูลได้ที่ www.kasetmasterchef.com หรือโทร 094-664-5044 วันนี้ถึง 15 มกราคม 2557 มาร่วมแข่งขันกับเรา เพราะโอกาสอาจเป็นของคุณ
เราจะอยู่อย่างไร ในเมื่อแหล่งพลังงานกำลังจะหมดโลก
อยู่ได้ค่ะ เรายังมีโซลาร์เซลล์พลังงานน้ำ พลังงานลมมาค่ะ
โอ้ยเพราะว่าที่ของผมอ่ะมีแหล่งก๊าซธรรมชาติ คุณว่ามีไหม
ไม่ว่าจะเป็นพลังงานทดแทน หรือค้นหาแหล่งพลังงานใหม่ ต้องทำเลย ถ้าวันนี้ยังใช้กันแบบนี้นะ ไม่เหลือถึงลูกหลานคุณแน่
โฮมโปร
เวลาเอา headline ของสื่อต่างชาติมาใช้ในรายการนี้ในช่วงนี้แทบจะไม่ต้องใช้คำอธิบายอะไรเลยนะฮะแทบจะไม่ต้องใช้คำอธิบายอะไรเลยไม่ต้องว่าไม่ต้องวิเคราะห์ไม่ต้องว่า มันเคลียร์มากขนาดสื่อต่างชาติยังไม่ยอมเป็นกลางเลยดูอันนี้ของ New York Times New York Times นะฮะ In Thailand rallying cry is against too much democracy ที่มีการชุมนุมต่อต้านเรียกร้องตอนนี้เนี่ยนะฮะ เพื่อต่อต้าน การที่มีประชาธิปไตยเกินไป คือแค่ headline นี้ผมไม่ต้อง New York Times มีบทความแล้วบอกว่าที่เคลื่อนไหวในไทยเนี่ยมันเป็น rallying cry against too much democracy เนี่ย แนวทางเดียวในการที่จะ ลบล้างข้อกล่าวหานี้จากสื่อต่างชาติ ซึ่งเป็นสื่อที่ ใหญ่ที่สุดในอเมริกา มี credibility สูงสุดในอเมริกาเนี่ยก็คือ ก็ต้องบอกว่าเขาถูกซื้อโดยระบอบทักษิณ มันไม่มีวิธีการอธิบายแบบอื่น นะฮะ มันเถียงยากนะฮะ การทำลายประชาธิปไตยเพื่อให้การแข่งขันสูสีขึ้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว ในรอบนี้นะมันเป็นกระบวนการที่ค่อยๆเกิดขึ้นหลายคนจะชอบเรียก กระบวนการทั้งหมดด้วยองค์กรอิสระไม่ว่าจะเป็นกกต.ศาลรัฐธรรมนูญปปช.สวสรรหาเนี่ยรวมกันว่าเป็น stealth coup มันก็อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าไอ้ความพยายามที่จะทำลายประชาธิปไตยเพื่อให้การแข่งขันมันสูสีขึ้นเนี่ยมันสะท้อนออกมาจากการ์ตูนนี้ซึ่งก็เป็นจากนิวยอร์กไทม์เช่นเดียวกัน คนที่นั่งรถ บดถนนอยู่นะฮะ บี้อยู่นะบี้เข้าไปประชาธิปไตยแล้วก็บอกว่า เนี่ย we have got to level the playing field ต้องให้การแข่งขันมันสูสีกว่าเดิมต้องให้มัน มีการ แข่งขันบนความเสมอภาคระหว่าง พรรคการเมืองทุกพรรคเท่าเทียมกันไม่มีพรรคหนึ่งเอาเงินไปซื้อเสียงได้มากกว่าพรรคอื่น แต่ว่าการเลือกตั้งมันต้องแฟร์ Thailand's democracy ประชาธิปไตยของไทยกำลังถูกทำลาย เพื่อ leveling the playing field เพื่อให้สนามที่มีการแข่งขันกันเวลามีการเลือกตั้งมันเสมอภาคมันเท่าเทียมกัน คือต้องทำลายประชาธิปไตย เพื่อให้ถึงเวลาพอมีการเลือกตั้งเนี่ย เพื่อไทย ไทยรักไทยพลังประชาชนจะได้แพ้ แล้วโทษทีฮะพูดถึงไทยรักไทยเนี่ย ศาลอุทธรณ์ยกฟ้องคดีพลเอกธรรมรักษ์อิศรางกูร ณ อยุธยา จ้างพรรคเล็กให้ลงสมัครในการเลือกตั้ง ซึ่งเป็นคดีความที่นำไปสู่การยุบพรรคไทยรักไทย มันยิ่งชัดเจนอีกไหมฮะว่าแม้กระทั่งการยุบพรรคไทยรักไทยในรอบนั้นเนี่ย ก็ไม่ได้ยุบโดยบนความถูกต้องของกฎหมายเอาจากศาลอาญาศาลอุทธรณ์ ยุบไปได้อย่างไรความเสียหายมันเกิดขึ้นไปแล้วคุณเล่นไปทุบ ให้เกิดความเสมอภาคในการแข่งขันทุบไป3รอบทุบอย่างผิดๆไม่มีหลักการแล้วถึงเวลาทุกวันนี้ความเสมอภาคในการแข่งขันมันก็ยังไม่มี มันเป็นไปได้ไหมฮะว่าความเสมอภาคในการแข่งขันมันไม่มีเพราะว่าอีกฝ่ายที่แพ้เนี่ย เป็นฝ่ายที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตนเองให้ประชาชนนั้นเลือกสักที บางทีตรงนั้นอาจจะเป็นปัญหา Daily Quote วันนี้นะครับพูดถึงผบ.ทบ.เยอะพูดถึงผบ.สูงสุดบ้าง พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ในช่วงนี้เงียบไปนิดหนึ่ง แต่ว่าช่วงที่มีการขนม็อบไปที่ กองบก.สูงสุด ท่านก็ active พอสมควรท่านบอกว่าเป็นไปได้ไหมที่เราจะเลือกตั้งเพราะมีพระราชกฤษฎีกาออกมาแล้วกำหนดวันเลือกตั้งออกมาแล้ว หากพี่สุเทพกลัวว่าจะไม่บริสุทธิ์ยุติธรรม ก็ให้ทำสัญญาอะไรกันก็ได้ หรือให้มีคณะกรรมการอะไรขึ้นมาที่เอาคนที่ทุกฝ่ายไว้วางใจมาดูแลให้เกิดความบริสุทธิ์ยุติธรรม ที่มีการให้ความรู้ประชาชนเกี่ยวกับการเลือกตั้ง ท่านพูดถูกประเด็นก็คือว่าประชาชนเนี่ยเขามีความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้งแต่เขานั้นถูกกล่าวหา จากคนที่ ไม่ต้องการการเลือกตั้งว่าเขาไม่มีความรู้ฮะและเขาไม่มีสิทธิ์ไปเลือกตั้งฮะ แล้วก็ยังมีนักวิชาการที่ไปปั่นกระแสว่าคนไทยนั้นไม่มีการศึกษาหรือการพัฒนาการมากเพียงพอที่จะใช้สิทธิ์ เพราะว่าถูกซื้อเสียงได้ถูกกลลวงของพรรคของระบอบทักษิณนะพลเอกธนศักดิ์ก็พูดถูกมาตลอดและจุดยืนของกองทัพก็คือเอาเลือกตั้ง จุดยืนของพลเอกประยุทธ์ก็คือเอาเลือกตั้ง นะฮะคราวนี้ประเด็นคือกองทัพเนี่ยเขาไม่สามารถพูดได้เต็มๆว่า เขายืนอยู่ข้างรัฐบาลเพราะว่าถ้าเขาพูดเต็มๆว่าเขายืนอยู่ข้างรัฐบาลเขาจะถูกกล่าวหาว่าเขาเป็นสมุน หรือขี้ข้าหรือส่วนหนึ่ง ของระบอบทักษิณเขาจะถูกกล่าวหาเหมือนนักวิชาการที่ถูกกล่าวหาว่าถูกทักษิณซื้อไปแล้ว เขาจะถูกกล่าวหาเหมือนกับที่สื่อมวลชนดีๆเยอะๆเก่งๆเยอะที่บอกว่า โดยถูกทักษิณซื้อไปแล้วเป็นพวกทักษิณไปแล้ว มันเป็นข้อกล่าวหาที่ทำลาย ฝ่ายที่มีหลักการที่ยังหลงเหลืออยู่ที่ยังเป็นเสียง ที่ส่วนน้อยที่ดังกว่าต้องหัดหันมาฟังบ้าง เวลากองทัพมีจุดยืนที่รักษาประชาธิปไตย ก็ควรที่จะเคารพว่ากองทัพนั้นมีจุดยืนที่ถูกต้องไม่ใช่มานั่งกล่าวหาว่าเฮ้ยเขาเริ่มเอียงแล้วแล้วก็มารับใช้ระบอบทักษิณ ทหารเอาเลือกตั้งในรอบนี้ทั้งผบ.ทบ.และผบ.สูงสุดเอาเลือกตั้ง พรรคเสียงข้างน้อยควรที่จะ เผชิญหน้ากับความเป็นจริง ตรงนี้สักที นะฮะแล้วก็ออกพิมพ์เขียวที่จะปฏิรูปพรรคตนเองให้คนนั้นเลือก ประเทศไทยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องปฏิรูปแนวทางในการกำจัดคอร์รัปชันเรามีมือปราบคอร์รัปชันและองค์กรปราบคอร์รัปชันและมีกระบวนการยุติธรรมและองค์กรอิสระ และตรวจสอบที่สุดยอดที่สุดในโลกในการปราบคอร์รัปชันแล้วไม่มีประเทศไหนมีเท่าเราในเรื่องของโครงสร้างในการปราบคอร์รัปชันและสังคมที่ต่อต้านคนโกง ตรงนั้นไม่ได้เป็นปัญหาปัญหามันมีเพียงแค่อยู่ที่ว่าพรรคเสียงข้างน้อยชนะการเลือกตั้งไม่ได้สักที แล้วก็มาโทษพรรคเสียงข้างมากว่าสร้างระบอบอะไรๆขึ้นมาทั้งๆที่มันเป็นเพียงระบอบประชาธิปไตย นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้พบกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
I think what we're seeing is